แกจะหมุนทำไม Boy แกเป็นผู้ชาย
อ้าวก็เมื่อกี้บอกว่านัดให้หมุนด้วย
ผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายหมุนแล้วมือผู้ชายเวลาจับผู้หญิงเขาไม่คว่ำเขาไม่ฟั่มเข้าใจไหม
เอาเหรอเอาเอามาอีกทีนึง
เขาฝายเขาฝายไม่ฟั่ม
เอาฝ่าฝ่าฝ่าพีทีอีกฟิฟิน
เออแล้วผู้หญิงก็ต้องหมุนอย่างนี้แล้วเธอก็รับ
อ่าไป
มันไม่เป็นเลยอ่ะ
เผื่อไปเต้นคืนนี้
อ้าวอ้าวนี่ซ้อมหมดฉันไปกับคนอื่นเหรอ ตาย
<laughs> เอามาถึงข่าวนี้ดีกว่านะฮะชอบวงการมากๆครับผม
ทำไมคะ
คือเจ้าป้าลิชอลิซาเบธเทเลอร์นะฮะนางเอกระดับตำนานของฮอลลีวูดเนี่ยถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลเป็นการด่วนเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะฮะเตรียมการยืนยันของโฆษกประจำตัวแต่ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดด้วยเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าโฆษกประจำตัวเขาบอกว่าเจ้าป้าลิชเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเพราะว่าเกิดอาการหัวใจวาย
อืม โอ้ยคุณป้าอย่านะ
ใช่แล้ว
อืม
คือจริงๆแล้วเจ้าป้าเนี่ยคือมีอาการแบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสี่
เหรอฮะ
นะครับแต่ตอนนี้คือยังไม่เปิดเผยข้อมูลนะฮะว่าอาการไปถึงไหนแล้วและปลอดภัยดีหรือยัง
อื มอืม
ยังไงก็อยากจะให้แฟนคลับเจ้าป้าทุกคนนะครับก็
ส่งกำลังใจกันได้
ตอนนี้ส่งกำลังใจให้ได้แต่อย่าเพิ่งไปรบกวนอะไรนะฮะเพราะว่าการรักษาพยาบาลเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาเนาะ
อืมค่ะ
อย่าไปอย่าไปกดดันอะไรมาก
ให้หายไวๆเพราะว่าเธอเป็นไอดอลของใครหลายคน
ให้หายไวๆแล้วกันนะครับ ครับ นี่รางวัลระดับออสการ์เลยนะครับคนนี้
ใช่ค่ะ
อืม
เอาล่ะไปดูเรื่องของทางฝั่งเกาหลีกันบ้างกลุ่มห้าสาว Wonder Girl เจ้าของเพลง Nobody Nobody But You I want nobody nobody but you Hey somebody fati la sati mati
เต้นฟรี
เอาล่ะเธอไปร่วมกิจกรรมค่ะทำช็อกโกแลตนะคะให้กับแฟนคลับของเธอในช่วงของเทศกาลวาเลนไทน์
ครับผม
แฟนเพลงผู้โชคดีทั้งสิบคนค่ะที่จะได้รับช็อกโกแลตจากห้าสาว Wonder Girl นี่เป็นการฉลองครบรอบอัลบั้มของเธอสี่ปีด้วยที่เธออยู่ในวงการเพลงมานะคะ
อื ม แล้วเพลงดังฮิตหลังจากนั้นเพลงอะไร
อุ้ย Wonder Girl เหรอ
เยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เยอะเหมือนกัน
แต่เพลงที่โดดเด่นที่สุดคือ Nobody But You
Nobody ใช่แล้ว
Yeah
อืม <laughs> โอเค
อืม อืม
ต่อไปไปดูข่าวของ
นี่เลยครับคูฮาร่านะครับกิ๊กเขาเรียกว่ากิ๊กกับซานซอง ทู พี เอ็ม นั่นเองนะครับ
เอามีข่าว
เขามีข่าวกันว่าทั้งคู่เนี่ยมีข่าวหลุดภาพหลุดมาว่ากุ๊กกิ๊กกัน
หวานแหววงี้
หวานแหววกันว่าเอ๊ะอะไรเป็นเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทางต้นสังกัดนะครับ
เออ
เจ วาย พี Entertainment เนี่ยก็ได้ออกมาพูดว่าสองคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรกันภาพที่ทั้งคู่ที่เห็นเนี่ยคือเป็นการซ้อมละครที่พัทยาที่มาเที่ยวที่เมืองไทยนั่นเอง่
อืม นี
นะฮะ
บ้านเราเองค่ะ
บ้านเราเองนะครับเป็นการซ้อมบทละครเท่านั้นเองไม่ได้กุ๊กกิ๊กกันแต่อย่างใด
ค่ะ อืมอยากเล่นละครขึ้นมาเชียร์ฉัน
อืม ทำไมอ่ะเธอ
อยากซ้อมบทละคร
อยาก
เอะอะซ้อมเข้าเข้านางอย่างเดียวเลย
เออแต่เขาก็สวยคู่นะสวยแล้วก็หล่อ
ก็ สวยได้ไหมอะแต่แต่ก็เคยสวยนะตอนเด็กๆอะ
ได้ จริงป่ะตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะ
จริงเหรอ
มากอ่ะ
ก็ก็หมดไปเยอะเหมือนกัน
เขาบอกว่าผู้หญิงอายุสี่สิบเนี่ยกำลังแบบเต็มที่เลยเอายังไม่ถึงเหรอ
เอ้ยยังไม่ถึง
โถ่
ว่า
ผมกำลังพลิ้งเลย
โอ้ยเป็นจะเพศ
อืม
<laughs> เอาล่ะตอนนี้นะคะเรามีเรื่องของแฟชั่นมาฝากกัน
ครับ
แฟชั่นชุดแต่งงานในวันวาเลนไทน์เขามีแฟชั่นอะไรเก๋ๆกันบ้างไปดูกันค่ะ
ใครครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ชุดแต่งงานเนี่ยเป็นแฟชั่นเยอะแยะมากมายแล้ว
เออ
สมัยก่อนเนี่ยจะมีไม่กี่ pattern หรอกคุณ เดี๋ยวเอะอะกระโปรงสุ่มเอะอะแบบ
อืม แล้วยังไงอ่ะแล้วคือมันมีชุดแบบแต่งงานแบบแปลกๆด้วยเหรอ
ก็ มันก็มีวิวัฒนาการคือตอนนี้มันจะเดี๋ยวนี้การแต่งงานเขาจะเริ่มเป็นธีมละอ่าเป็นธีมอยากได้ธีมแบบนู้นแบบนี้
อ่า อ่า ขึ้นเขาอยู่บนเขาลงทะเล
เออ ก็มีหมดเลยแล้วแต่
เหรอ คุณร้านคุณเคยตัดอ่ะแปลกๆ
อ่าที่ตัดแปลกๆก็จะเป็นธีมคาวบอยเจ้าสาวเจ้าบ่าวแต่งงานกันบนเขา
เฮ้ยจริงเหรอทำได้ด้วยเหรอ
อ่าก็จะเป็นเขาอยากได้ชุดที่เจ้าสาวสามารถขึ้นเขาได้แล้วก็ออกคาวบอยนิดนึงเราก็เลยตัดชุดสีขาวนะคะเป็นเกาะอกแล้วก็เหมือนมีเป็นผ้าหนังวัว
อ๋อเหรอ
แล้วก็กระโปรงก็สั้นแค่นี้ให้เห็นรองเท้าบูทเขาจะใส่รองเท้าบูท
mix กันให้ได้คอนเซปต์ว่างั้นเถอะ
ใช่
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
เออเก๋ๆนะคะ
เออเดี๋ยวไว้ถ้าวันหนึ่งผมจะ
คุณจะคุณต้องการธีมอะไรล่ะ
ผมธีมเหรอ
อืมธีมรุ่มร่าม
ผมอยากได้ธีมเป็นแบบ Happy Birthday
เดินแล้วจะ ชุดวันเกิด
ใช่แล้ว
ทางร้านมีจัดให้เป็นหนังแท้ๆเลยนะคะหนังแท้ๆเลยนะคะ
หนังแท้ๆของคุณเลยใช่ไหมครับ
เอาเราวันนี้ก็ข้อความส่งกันมาเยอะแยะมากมายรักพี่โอมากจากน้องเอก
เออ
โอนี่ผู้หญิงผู้ชายแล้วเอกเอกเนี่ยน่าจะผู้ชาย
โอ อาจจะชื่อโอรี่เป็นผู้หญิง
ส้มโอ
ส้มโอ
เออ
รักพี่โสที่สุดค่ะ
ค่ะเออเออดูใช่ไหม
อืมน่ารักมากเลยนะครับวันนี้บอกรักกันผ่านรายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะครับ
เรารู้จักเออคุณผู้ชมหลายคนมากวันนี้เนี่ย
ครับ
น้ำค้างรักโตโต้
น้ำค้างรักโตโต้มากและตลอดไป
ไป
อืม กลายเป็นวันนี้บอกรักเราน้อยเลยนะ มีแต่บอกรักกันเองเพราะเราเป็นตัวเลือกที่สอง
เออ เออใช่ ไม่เป็นไรวันนี้เราให้เขาแบบบอกรักกันเองก่อน
รักในหลวงสำคัญที่สุด ผมก็รักในหลวงครับ
อย่าลืมทำดีด้วยแล้วกันนะคะ
ใช่แล้วครับผม
เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วขอขอบคุณเสื้อผ้าจาก โฟร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ Forever แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณดอกไม้สวยๆจาก Miss Lily ด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ Happy Valentine Days นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขความรักหมุนรอบตัวทุกคนนะครับ
ค่ะกลับมาพบกับรายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งวันพรุ่งนี้นะคะเราสองคนลาไปแล้ว
บันเทิงห้าหน้าหนึ่ง
Happy Valentine สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้น น่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเออ